แล้วเคยไปเชียงรายไหม
ไม่เคยครับ ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้ไปดูความเรียบร้อยการเล่นสงกรานต์ของ ชุมชนในหมู่บ้านครับก็เลยพาลูกทีมไป ก็มีคณะผ้าป่าเข้ามาขอถ่ายลงถ่ายรูป เขาก็ไม่รู้ว่าผมเป็นตำรวจอยู่ตรงนี้เขาก็ว่ามามาแสดงหนังอะไรเขามาขอถ่ายรูปแล้วพอดีก็มีคนแอบถ่าย
คือคณะพระป่าเนี่ยคือมาจากทาง
มาจาก
ไปทางอื่น
ครับ ทางทางที่อื่นแล้ว
มาจากต่างจังหวัด
มางานบวชที่ไปทำงานระยงระยองอะไรแบบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาบวชเพื่อนเขาอะไรประมาณนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับ
คือเขาเขาทักว่าหน้าหน้าเหมือน
ครับ
หน้าเหมือน หม่ำใช่ไหม
น่าเหมือนครับ ขอถ่ายรูปกับพี่มัมหน่อยพี่มัม
ตอนนั้นตกใจไหม
ก็ เคยเคยเคยเจอเคยชินครับ
หรือชินแล้ว เห็นว่าเป็นครูเดย์สอนเด็กนักเรียนด้วยไหม
ครับ
เด็กนักเรียนเคยถาม
ชอบครับเขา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 บอกว่าดารามา ดารามาจะมาจะมาสอน <laughs> ก็เลยเขาตั้งตารอวันไหนไม่ได้ไปสอนเขาก็จะ <laughs> รอรอ
คือคือตอนนี้มี มีลูกกี่คนครับ
มีอยู่คนเดียวนะครับ
รักเมียไหม
แล้วก็
แล้วเคยไปเชียงรายไหม
ไม่เคยครับ
แล้วอยากจะไปไหม
ก็อยากไปเที่ยวเฉยครับ
แต่ว่าไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีครับ
คือไม่มีกิ๊กมีกั๊กอยู่นู่น
ครับไม่นอกลู่
คือเป็นคนรักลูกรักเมีย
ครับผม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ